นี่ครับตอนนี้หลายท่านที่เคยเจอปัญหานะครับ และผมพาไปดูนะครับ การซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างนะครับ ตอนนี้จริงๆเป็นส่วนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านได้ฟังกันนะครับ เพราะว่าระหว่างทำนั้นอาจจะถ่ายค่อนข้างยากนะครับ ปูนที่แตกร้าวจากความชื้นที่ขึ้นมาจากด้านใต้นั้นนะครับ การซ่อมนั้นเราต้องซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างนะครับ ของจุดที่มันมีการแตกร้าว หรือว่าปูนมันกระเทาะออกมาจากความชื้นที่เหล็กเป็นสนิมด้านใน แล้วก็ทำมีแรงดันถึง 8 เท่าทำให้ปูนร่อนออกมานะครับ การที่เราซ่อมนั้นเราต้องใช้ปูนซ่อมโครงสร้างในการซ่อมเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าการใช้งานขั้นตอนนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มาดูผลที่ทำกันเผื่อท่านที่สนใจก็จะได้นำไปแก้ปัญหาได้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็เป็น เราถ่ายทำกันเป็น ทีมงานนะครับ ที่เราทำเป็นสกู๊ปนะครับของรายการ Changrukubaan ของเรานะครับ โดยพี่ออสของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูครับนี่ครับในส่วนของ เสาที่มิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์เราเองนะครับ ที่มีการแตกร้าวนะครับ จากความชื้นที่ขึ้นมาจากด้านใต้นะครับ แล้วทำให้เหล็กเป็นสนิมแล้วก็มีแรงดันที่ท่านเห็นเป็นรอยนี้นะครับ ที่เป็นฉาบใหม่เนี่ยก็คือการที่เราฉาบใหม่แล้ว ขั้นตอนในการทำงานก็คือว่าเราต้องเตาะปูนพวกนี้นะครับ ที่เป็นรอยแบบนี้นะครับออก แล้วก็ทำความสะอาด สนิมเหล็กนะครับ แล้วก็ทาด้วยน้ำยาประสานคอนกรีตนะครับ น้ำยาประสานคอนกรีตก็จะเป็นลักษณะของสี ขาวๆนะครับ สีขาวๆแบบนี้นะครับ นี่คือน้ำยาประสานคอนกรีตที่เราจะทาไปบนพื้นผิวของ ผนังปูนนะครับพอเราทาไปผนังปูนนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 20 นาทีนะครับผิวของ น้ำยาประสานคอนกรีตก็จะเริ่มหมาดๆนะครับ เราก็ใช้ปูนซ่อมโครงสร้างนี่ครับ เราใช้ซิก้ารีแพร์มอต้านะครับ เป็นวัสดุในการซ่อมเสาในครั้งนี้นะครับ เราต้องผสมให้มันมีความข้นนิดๆเพื่อให้เวลาฉาบแล้วนะครับ ปูนจะได้ไม่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ นี่คือหลังจากที่เราฉาบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถามว่าแล้วผิวมันทำไมถึงเนียนแบบนี้ได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าตอนที่ เราฉาบเสร็จนะครับ หลังจากทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็ใช้ฟองน้ำนะครับ ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็มาปาดเพื่อเป็นการแต่งผิวหน้าให้สวยงาม ซึ่งปูนซ่อมโครงสร้างนั้นจะเริ่มเซ็ตตัวภายในประมาณ 2 ชั่วโมง ก็จะมีความแข็งแรงนะครับ สังเกตว่านี่คือสิ่งที่เราฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ผิวของพื้นปูนข้างๆที่สกปรกนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จและยังไม่แห้งนะครับ เราใช้ฟองน้ำชุบน้ำนะครับ แล้วเวลาเช็ดนะครับ ท่านควรจะเช็ดลงทีเลยนะครับ มันถึงจะสะอาด ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเช็ดแล้วก็ถูๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าถูๆปุ๊บเนี่ยนะครับ ไอ้สิ่งสกปรกมันจะกลับไปเลอะใหม่ เพราะเวลาท่านเช็ดเนี่ยนะครับ ท่านลูบนะครับ ลูบจากข้างบนลงล่างนะครับ ลูบลงมาอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมพอไปลูบซ้ำมันก็จะสกปรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลูบคราวเดียวนะครับ ลงและจบเลยนะครับมันจะทำให้พื้นผิวเนี่ยสะอาดนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ผม ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะหลายท่านที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอปัญหากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำท่านคอยติดตามนะครับผมจะมีคลิปการซ่อมจุดนี้แหละนะครับขึ้นบน YouTube ไว้ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปซ่อมนะครับส่วนท่านที่จะใช้งานหรือมีปัญหานะครับอย่างตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับแล้วเจอรั่วแบบนี้ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ผมเองครับ 091-789-3563 091-789-3563 นะครับมาที่ มิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์นะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์สีเคมีภัณฑ์วัสดุต่างๆมากมายนะครับที่ไว้ให้ท่านได้รองรับแล้วก็นำไปใช้งานนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งหรือมาที่มิสเตอร์เพนก็ 095-194-5163 นะครับ 095-194-5163 นะครับหรือสอบถามกันผ่าน Line ID Line ID @สัญชัยนะครับ Line ID @สัญชัยสามารถ add ไลน์มาได้นะ at แล้วก็ SUNCHAI นะครับนี่คือส่วนหนึ่งสำหรับการที่เราซ่อมแซมหรือว่าการแก้ปัญหาอยู่นะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ ทักทายกันเข้ามานะครับคุณออสปาตานะครับคุณชาญชัยนะครับน้องผักชีน้องมะเขือนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามกันเข้ามานะครับก็เป็น Facebook Live นะครับท่านคอยติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำแบบนี้นะครับไว้ให้ท่านได้ติดตามชมกันแล้วก็มีข้อสงสัยถามกันมาได้นะครับนี่ครับของจริงครับทำกันจริงๆนะครับหน้าดำคล้ำเครียดนะครับที่ทำกันอยู่นะครับแล้วก็ใช้งานนะครับก็นี่ก็เป็นการถ่ายทำนะครับถ้าท่านเห็นนะครับนี่ครับ เบื้องหลังนะครับนี่พี่ออสนั่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้วยกันนะครับเราถ่ายกันที่นี่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้ประโยชน์จากการแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดมีการทาสีบ้านซ่อมแซมรั่วซึมร้าวนะครับก็สามารถที่จะแวะเวียนมาได้นะครับตอนนี้นะครับอย่างที่นี่ก็ผมก็จะมีผลิตภัณฑ์สีนะครับสตรองชิลซุปเปอร์ J11 Strong Shield จะเป็นสีชนิดกึ่งเงานะครับที่จะทำให้บ้านของท่านสวยงามหรือจะเป็นนิปปอน 5 in 1 นะครับมีหลากหลายให้เลือกเดี๋ยววันหลังผมจะพาทัวร์ว่าในร้านมิสเตอร์เพนนั้นมีอะไรบ้างนะครับต้องคอยติดตามกันนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับเพราะเราซ่อมในส่วนของ ในจุดที่ต้องซ่อมแซมในส่วนของเสาที่แตกร้าวกันเรียบร้อยแล้วครับ